หลุดละอุ้ยตามได้ไหม อุ้ยพอดมาไงเนี่ย หนูเขาเรียกกำลังเสริมเนี่ย เอาฮอมาด้วยเลย แล้วพี่รถบักอะ
ฮัลโหลรถบัสอะรถบัสรถบัส
รถบัก
รถบัส
หลวครับรวดใจเย็นรวดรถบัก มาแล้วอยู่ๆไม่วาร์ปเฉยเลยผมก็งงเลย หลวดใจเย็นรวดอุ้ย เยอะเกิน มากันทั้งสอนอเลยไม่หนีเอาฮอมาด้วยเลย
ไม่มีอยู่สองดอกเหมือนกันไงมีสี่ดอกทั้งหมดอะ
แล้วงัดเลยเหรอ ถ้าเกมเราไม่เกมหรอกไป
ครับ
go
ไม่เกี่ยว
ไม่ก็เสียงเลย มันเกมนะเว้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แค่แล้วแค่แล้ว เข้าเลย
go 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 ไป skin อะไรนี่ อยากเทาอ่ะเว้ยอยากเล่น
เปลี่ยนก็ได้
ผมเปลี่ยน skin โคตรไว go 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 เดี๋ยวถ้าผมได้ not ABC ล่ะ
เอาเลย มาขายก็ได้ถ้าไม่เอา
เดี๋ยวผมมานี่ผมตีปืน2เซตก่อน ผมเห็นใครไม่รู้ว่าเขาขายน็อต2เซตอะ น็อตบวก ขายอย่างแพงอะอันละ200อะพี่เห็นไหม เขาขายอะ
ไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย
อ๋อ ขายโคตรแพงอะ อย่าไปบอกเขานะ
โอเคโอเคยังไม่เห็นเลย
ผมขายอันละ300เนี่ย
อุ้ยถูกไป
ครับ go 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 เดี๋ยวเรามันต้องถ่ายแล้ว ถ้าไม่ถ่ายรูปนี้นี่น็อตไม่ออก ครับจัดไป ผมขอเซตเดียวแล้วกัน ขอเซตเดียวนะแบบว่า ไม่จด แม่ง500 วิผมนั่งนอนกินขนมในห้องนี้ยังทันเลยเนี่ย ไม่ต้องรีบ ชิวๆอยู่แล้ว งัดไปทีละ2ขีดน่ะ ชัวร์ป้าบเลย เติบ เนี่ยคนจริงเขาไม่จดครับ แต่ถ้าจดก็ชัวร์ไว้ก่อนครับ
เสร็จยัง
เดี๋ยวเราจะ มาลุ้น มาเปิดพร้อมกันครับ ผมว่า not AB ออกเนี่ยว่ะผมมีเซนส์เนี่ย เซนส์สไปเดอร์เซน
อืม
เนี่ย ในตัวผมมันมีอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนน็อตอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม3 3เนี่ย
โอ้ได้กัญชา
ไปครับ go ผมได้ AB อ่ะ อย่าบอกใครนะ
เปล่า
อุ้ย
อุ้ย
โอ้รถยากไก่เลยโอ้ย โทษนะ
ไว้ก่อนเลยอุ้ย
อุ้ย สวัสดีครับ แล้วพี่ถ้าคนเรียนๆกับคนเรียนๆมาอยู่ด้วยกันมันจะเป็นไง ผมชนตลอดแล้วพี่ยิงได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
ครับตลอขอชนได้ไหม อยากเล่นครับ พี่ลืมให้กุญแจผมนะ
ให้ไปแล้ว
ใช่เหรอ กุญแจบ้านหรือเปล่า
เอ้ยกุญแจบ้านกุญแจรถอะ
เทคสองพี่ยิงได้ไหม
เฮ้ยหลุดแล้วเนี่ย
หมดแล้วโอ้หลวดประเทศเนี่ย ดูครับขับไม่ได้ครึ่งเจ้าปิ่มเอ้ยแหลก
เอ้ยอย่าแหลกมาอย่าแหลก
หนาดวัดชนนะ เอาแล้วเดี๋ยวชนตูดกันเองแล้วก็หลุด แล้วพี่ผมพูดมากไปมาผมตั้งใจเขาก่อน
มา หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วโอ้ย
แล้วเฮ้ย
คุ้นๆว่า
เหลือมีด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  เหลือมีดเหลือมีดเหลือมีด
ฮะ แล้วพี่ผมแค้นว่าผมตามด่วนกัน
แต่มันไม่เห็น
ผู้หนีสู่ผู้ล่าเอาไปไหนอะ
ตามันไม่ดี
โอ้หลวดประเทศเนี้ย
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ถ้าบ้านนี้ไม่ออกนี่แจ้งแอดได้ไหม
ออกหลังนี้ต้องออกกันแหละ
เออมันควรออกด้วยเว้ย เพราะถ้าไม่ออกอะ มันก็จะไม่ออก go go go
เข้านะ
เอาเลยจัดเลย อุ๊ย แล้วพี่ต้องยิงละ ผมอยากแบบโดนเคสแดงเนี่ยโดนใบ
ได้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 
อยากเล่นอยากเล่น
ยิงไง
เอาพี่เอาจริงไหม ขอยางหนึ่งอะ ถ้ามันยิงนี่มันเคสแดงเลยไหมหรือแค่แบบเล็งปืนเคสแดงเลย
เขียนแดงเลย
แดงเลยอุ้ย
แรงปืนก็เขียนแดง
ชอบ
ถ้าตำรวจมันรู้กฎอะนะ
ชอบเนี่ยแนวเลื้อนเนี่ยเข้าเส้นเลย
ออกไปแล้วยิงเลยวะ
ฮะ เอ้า ผมบัก
ออกจากบ้านแล้วยิงเลยปะ
ผมบักงัด ผมอยู่ชั้นหนึ่งแต่ผมงัดตู้เซฟได้ นี่อย่างวะ เอ้าเก็บ ticket รัวเอ้า
เฮ้ยทำบักปะเนี่ย
เนี่ยมันเก็บแล้วมันอันเนี้ย เอ้าเก็บเราไม่ได้ อ๋อได้อะ พี่โทรบอกเราว่านั่นไม่ได้ไหมคนที่เซ็กอะกีฬาอะไร เอาแบบไล่แบบอ่ะ ไม่พูดมากเลย ผม หนูคนจริงก็ไม่จบหรอก เท่าไหร่ผมเกียร์50 กว่า 50 กว่าบาทแล้ว เฮ้ย อ๋อคุณหัวเราะหรือเปล่า คุณงานไม่ได้คุณก็ถีบไปตู้เซฟเลย
ตู้เลย
เราลืมถ่ายรูปหรือเปล่า ว้าย ครับงัดเสร็จยัง
อุ้ยได้เอ
เอาดิ เอาดิ ผม BC อ่ะ บอกเลย
เฮ้ยต้องออกแล้ว แหละ
A B C D E F G อ่ะ
เฮ้ยแซต้องออกแล้ว
มาทั้งกวง
WY อะไรเงี้ย WY ต้องออกแล้ว
เอ้ย C มาครับนัด C เหินกับอดัม โอ้หล่อนไม่มา
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ร้อยฟรีแล้ว มาแล้ว
มาเฮ้ยเอาซีมาแลกกับเอหน่อย
เอ้ยเมียเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะโอ้ หนูครับ
ฮัลโหลลวดเรียกรถดีๆมาหน่อยดิ
เอาคนนี้เสกมาไล่หน่อยครับ
อะไรนะ
เอารถดีๆมาไล่หน่อยลวด
ไม่มีไม่มีดอกใน
เทส
หล่อนมัน
สอนอรถดีๆอ่ะ
คอร์สไง
โอ้รถ เอาฮอมาไล่หน่อยไหมเอาพอก็ได้
คอร์สเลย
เราพี่ขอหนึ่งกระสุนนะ
เอาอันนี้โปรเจกต์ตำรวจ
หนึ่งนัดนะพี่
คอร์สเลย
อยากได้โปรเจกต์ตำรวจ
แล้วเราเปิดมาคำไม่ได้นะนี่เปิดฮอยังไงทำไมผมไม่ได้ยิน
เอาอะไรแล้ว
เอา เอาปลดล็อกแล้ว เอ้าผมขึ้นแล้ว
เฮ้ยมาเร็วๆดี
อันนี้รอกำลังเสริมนะครับ
เฮ้ย หรือจะรอเทคสอง
รอแม่
ไปได้เลย
ไปได้เลยนะครับ
เทคสองยาวเลย
เทคสองก็ได้พี่แต่มันหลุดอยู่แล้วอ่ะมันเทคเดียวอ่ะดูอ่ะ นี่จะแบบเทคสองซ่อมรถเต็มร้อยแล้วปังหนึ่ง แล้วพี่เดี๋ยวผมพาไล่เคสอุ้มเอ๋อ อุ้มเอ๋ออดัมซิสเตอร์
ขอดนตรีเอาไปแลกไหนบวก นักตีจริงปะเนี่ย
สิงจริง เอาเผื่อกดเคลียร์ พี่มาคนดูอะ รัสซีเนี่ยในตัวสองอันน่ะ
นี่
พี่เอาไหม
บวก200ด้วย
ผมขายต่อให้500,000 เอ้ย200ดิ เทคสองไหม ไม่ดีกว่าเล่นกับตลอ แล้วพี่ร้อนไหมเดี๋ยวผมพาลงน้ำเนี่ย
เฮ้ย
ผมว่ามันหน่วงหน่วงไงไม่รู้อ่ะ
หมดไปไหนหมดวะ
อุ้ย อุ้ยอย่างหนึ่งเอ้ยมันหน่วงหน่วงวะเอ้ยมันเป็นไรวะ หน้าตลาดโคตรหน่วงอ่ะ หนูว่าแปลกจัดเลยโดดใช้โปรไหมเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าเซิร์ฟหน่วงจัดอ่ะ
แต่ไม่ได้เอาคอร์สมา นี่แต่คอนะ
เรียบร้อยพี่ขาพิการแล้ว เดี๋ยวไม่ไป ผมพาเหินเลยแล้วกัน ชิวๆเราน็อตเรา
โอ้ยโหลดเสียหลักกันนะ
ดูว่าปกติขับอะไรไม่รู้นะ วิ่ง280เนี่ยขับช้ากว่า high speed อะ บ้าไปแล้วหลวดเซิร์ฟเนี่ย ไอ้ผอมโคตรผอมอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายเฮ้ยกับแคท <laughs> ไม่แคทไม่แคทไม่แคท
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้คอมผมควรขึ้นอะ
ฮะคอมฟันขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยสามแล้วนี่ลืมอะ
ทำเลย
หนูครับหลวดชนขอกล่องได้ไหมครับ
ให้ซ่อมให้ไหมครับ
ให้ซ่อมครับให้ซ่อมครับ เทคสองไปเลยครับเทคสองไปเลย
โอเค
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เมื่อกี้เราเบรกกระทันหันไง ขอโทษ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วผมรวยอยู่แล้ว หยอกครับหยอก
โอเคขอบคุณครับมีการเปลี่ยนคนขับ
เดี๋ยวยิงนะเดี๋ยวยิงนะเรา
จะขับเหรอ ขับเลยขับเลย
อ๋อไม่
พี่ขอปังหนึ่งดิ หนูครับหลวดสนใจอันนี้ไหม น็อตอันเนี้ยน็อตซีอ่ะเพิ่งได้มาเมื่อกี้
จะลอยคันเปล่า
ร้อยคันครับ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย มันไม่มาหรอพี่
ผมปล่อยน็อตซีนะ เหรียญกับเหรียญมาอยู่ด้วยกัน เอาวะ เอาวะคุณอดัมพาเห็นวะหลุดแล้วอุ้ยหลุดเป็นทุ่งอะ ครับอยู่กับอีโว ตามกันหนึ่ง ครับอีโว VS หลังคา เรียบร้อยแล้ว โอ้เหินแค่นี้หลุดอ่ะ ให้ผมตามไม่ได้นะเอาจริง เหินโหดมากอะ เอาจริง high speed ไปหนึ่งนัด สายเล็กน้อยแล้วไม่รู้ว่าโดนล้อหน้าหรือไม่ อุ้ยความ <laughs> อะไรเขาชนอะไรอ่ะ ยิงแล้ว ปิวเลย โอ้มันหายไปทุ่งแล้ว
ที่มันไปซ่อมรถมาแล้ว
เอ้าเหมือนลวดเอ้าได้ยินลวดเหรอ ป่ง ป่ง high speed โคตรโคตรโหด คืออะไรคนขับบูกติตามไม่ได้อะ high speed ตามใช่ โดดเมืองนี้มันบ้ากันหรอผมเข้าไม่ถึงเลย หมดละซิกแซกอุ้ยขอกล้องขอกล้อง
เฮ้ยขอกล้องขอกล้อง
รถคาฟิเลสนะเมื่อกี้
นี่เลย
รถคนไรเนี่ยคนอเมริกาเนี่ยเอาชิบหายแล้ว พี่เคสแดงไปเนี่ย
ตัว
พี่หลุดไปเนี่ย
เขียแดงแล้วไง
พี่เอาจริงไปเนี่ย พี่ป้ายพี่ น้ำอย่างหนึ่งครับวันนะครับโหน้ำน้ำน้ำ
พี่ไปถึงแล้วใช่ไหมใช่ไหม
น้ำนะน้ำนะ น้ำ <laughs> อุ้ยน้ำ เหินเข้าบ้านสภา EP 1 <laughs> เราผมลงไปถ่ายได้ไหมชอบอ่ะ นี่หลวด VS ป้ายอ่ะ น้ำน้ำน้ำ โอ้อุ้ย คุณอดัมพาเสียวบ่เนี่ย น้ำเขาไล่จอดไล่จี้ตุดเขาจะชนอุ้ย อุ้ยน้ำอ่ะ โอ้ยหยอกเล่นครับหยอกเล่นอันนี้พาเสียวนะ หนูครับรถแพงอุ้ยเป็นล้านนั่นเนี่ย เอาละปะทะกัน ระหว่าง PL Max Stir Boy กับอันนี้ครับอดัมซิสเตอร์ หนูพี่เปิดพาเนลเลยเดี๋ยว ไปแล้วโอ้หลุด เราตามไม่ได้ครับ แบบนี้ต้องจัดละจัดเทียร์ 10 อันดับเหินที่โหดที่สุด หลุดละอุ้ยตามได้ปะอุ้ยพอดมาไงเนี่ย หนูก็เรียกกำลังเสริมนะ เอาฮอมาด้วยเลย เอาพี่รถบักอะ
ฮัลโหลรถบัสอะรถบัสรถบัส
รถบัก
รถบัส
หนูอัพรวดใจเย็นรถบัก มาแล้วอยู่ๆไม่วาร์ปเฉยเลยผมก็งงเลย หนวดใจเย็นรวดอุ้ย เยอะเกิน มากันทั้งสอนอเลยไม่หนีเอาฮอมาด้วยนะ หนู high speed จูนอะไรครับเนี่ยเร็วเกินเนี่ย เราพี่ว่าเราจะเกมเหรอ ถ้าเราตกรถนี่เราเกมนะ
พี่แฟนอยู่หน้าตลาดใช่ไหม
เก็บแล้ว
เอาชิบะ
<laughs> พี่พายแล้ว ผมว่าเรารอดวะพี่ พี่ไปเหินลายท่อน้ำดิเอาครับสถานการณ์เริ่มเคร่งเครียดแล้ว เห็นนี่ไหมครับเห็นครับโอ้โห
ว่ายน้ำปะจะว่ายน้ำปะ
น็อตซีแล้วพี่ในตัวเนี่ย น้ำไม่ดีนะพี่น้ำไม่ดีนะ พี่อย่าหันหน้าให้เขาดิ <laughs> เฮ้ย ไม่มีรับไม่ได้ขับ ผมว่าหลวดมันรั่วกันไป เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเหินท่อไปเลยหลวดแขนนะพี่หลวดแขนไหมถามหลวดนะ น้องหลวดแขนไหมเนี่ย ไล่อย่างกับผมไปปล้นบ้าน10 กว่าหลังเนี่ย เปิดเคสแดงแล้วอะ
หลุดแล้วหลุด
หลุดแล้วโอ้ย หลวดเปิด red zone แล้วเนี่ย red เคสแดงเนี่ย
หลุดแล้ว
high speed โคตรตึงอ่ะ ซ่อมไหมพี่ เขาแบบเขามีหมายจับไหมเนี่ย เคสแดงเนี่ย
หนี
มันจะตามหรือเปล่า
ไม่น่าตามมาหรอก
ถ้าเราซ่อมสองคนเราจะซ่อมไวขึ้นไหม แล้วพี่เอาซีไหม
รถเพิ่ม 200อะ
น็อตซีแรกอีโว
เดี๋ยวเอบวกไปให้
ไม่เอาแล้วผมมีครบชุดแล้ว แต่ผมแลกอีโวได้ไหมนะ <laughs> แค่นั้นแหละ